จุงกะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟ
สวัสดีครับ
ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ลาวอิงครับผม อยู่กับช่อง เสี่ยเอ็ม Jo2 official แล้วก็เสี่ยอาร์มครับผม
เสียม เจ โอ วัน
เออวันนี้จิบเดิน
อาจจะตัวบวบจักหน่อยนะพี่น้อง
เนี่ยอุบเล็กน้อยครับพี่น้องกะส่งผมกับสิเท่ๆเนี่ยจักหน่อยเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้เสี่ยอาร์มไปไหนมาครับ
อ่าแม่น ไปบวชมาครับ
เออบวชแก้บนบวชเนาะ
แม่นหลวงหลวงพ่อหลวงพ่อก็แซวว่าเป็นพระสังกัจจายน์มา
เออพระสังกระจาย <laughs> อ่าแล้วก็มีข่าวดีเนาะเสี่ยอาร์มตอนนี้เอ่อเปิดร้าน
<laughs> ครับนี่ไง เปิดร้าน เปิดร้านครับร้าน
อืมเปิดร้านอาหาร
ไทยลำตำโคราชครับผมอยู่ที่โคกสูงจอหอนะครับ
อ่าอยู่
ก็พิมพ์ในแมปได้เลยนะครับก็คือ
ครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาเนาะแถวนั้นแวะได้ครับผม
ผ่านแวะได้นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับ
ครับแล้วก็มื้อนี้ครับพี่น้องครับพวกเราก็กำลังเดินทางไปที่บ้านหนองคู ไปไลฟ์สดเนาะ
นอคูซิตี้แมน
ไปไลฟ์สด
ใช่ครับ
หมุนอุ้ยปุ้ย
มวยบันเทิงศิลป์
บันเทิงศิลป์
ครับ
อี พี สองครับผมกะรอบนี้ครับพี่น้องเตรียมอุปกรณ์มาครบเลย แล้วก็นี่เสี่ยอาร์มมาเอง
<laughs>
ก็วันนี้ครับพี่น้องอะรับรองเลยว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
แม่
อ่าไลฟ์สดสิบ่ตัดแท้แน่นอนครับเพราะว่ารอบนี้เตรียมเตรียมตัวมาดี รอบที่แล้วนี่พลาดครับพลาดมันกระทันหันแล้วก็
แม่ ต้องให้ถึงมือผมอีกแล้ว
เออต้องให้ถึงมือครับผมกะรอบนี้ครับพี่น้องกะสิเอาทุกรูปแบบเลยอีหยังที่สิแบบกันไว้ได้สิกันไว้หมดเลย รอบที่แล้วผมพลาดที่แบบไว้ใจ Wi-Fi ครับพอดีแบบปัญหารอบที่แล้วเนาะพี่น้อง ผมเชื่อมอ่าเราเตอร์อย่างเดียวอินเทอร์เน็ตบ้านอย่างเดียวแล้ววันนี้มื้อนั้นมันฝนตกพายุเข้าสัญญาณเน็ตเนี่ยปลายทางเนี่ยมีปัญหามันขาดเป็นช่วงๆก็คือผู้ใดที่แบบได้เบิ่งไลฟ์สดอ่ะ
ว่าเป็นหยังถ้ามันรอแก้ใหม่เดี๋ยววันนี้เราเริ่มใหม่ไม่เป็นไร
อืม แม่นครับ มื้อนี้ขอแก้มือขอโอกาสครับพี่น้อง แต่ว่าก็ดีใจที่ที่แบบ
ไม่เป็นไรหรอก แม่นใช่
เอฟ ซี เอฟ ซี แบบบ่ได้แบบด่าเข้าใจทีมไลฟ์อะแบบผมโคตรแบบ
แม่น คือ
ขอบคุณอยากสิขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้าใจ เออบางคนเขาก็อ่าคอมเมนต์มาบอกว่าเออให้เชื่อม Wi-Fi ให้เชื่อมนั่นนี่นั่นก็แนะนำมาก็ขอบคุณทุกคนหลาย
อืม
ๆ ครับแล้วก็มื้อนี้ครับก็สิป้องกันไว้หมดทุกอย่างเลยเนาะ
ก็เอาเอาง่ายๆเลยคือระบบที่เน็ตมันไหลเช่นนะคือผมทำได้คนเดียว
อืม
เพราะว่าพี่เอ็มพี่เอ็มก็จะเป็นฝ่าย
อืม ส่วนมากก็จะแบบเตรียมอุปกรณ์หลังๆมานี่อ่าเสี่ยอาร์มจะทำระบบ
ใช่คือจะแบ่งแบ่งหน้าที่กัน อ่าเพราะว่าผมจะทำระบบคนเดียวเพราะว่าแผนกแต่แผนกมันไม่เหมือนกันเนาะตอนเราเวลาเราไลฟ์ก็เลยทำทีนี้ผมไปบวช
อืม ใช่ใช่ เออ
ก็เลยไม่ได้บอกหรือว่าอะไรเราก็ไว้ใจไฟฟ้าเกินไป
มื้อนั้นว่าสิไปนิมนต์แล้วเออ
แต่ว่าคือมันระบบมันเยอะจริงๆเนาะมันไม่ได้ง่ายๆทำทำก็เลยว่ามันก็เลยไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้
แม่นเยอะเยอะ
แต่ก็ไม่เป็นไรผมว่าทุกคนเข้าใจอยู่แล้วเพราะว่า
ใช่ แม่น
มันไม่ได้อยากให้เป็นนะเราก็อยากให้มันก็อยากให้เป๊ะเนาะขนาดเราทั้งโยงสายทั้งอะไรแล้วก็ยังเป็น
อืม ใช่ก็ยังเป็นเหมือนเดิม
ไม่เป็นไรผมว่าทุกคนเข้าใจแล้วเดี๋ยววันนี้เริ่มใหม่
อืม เดี๋ยววันนี้เอาใหม่แก้มือใหม่เนาะ
ใช่ไหม ใช่
ดีที่แบบมีโอกาสได้แก้มือใหม่
วันนี้เห็นว่าไลฟ์สดวันนี้อ่ามาลัยวันเกิดผู้หญิงหรือเปล่า
ใช่ใช่
มาอะไรวันเกิดอุ๋งอิ๋งนะครับพ่อชิตะหรืออะไรก็รออยู่ที่นั่นแล้วนะครับ
อืม รออยู่โน่นแล้ว
มาตั้งแต่เปิดร้านเนาะแล้วก็มาก็บอกว่า
อืม
เออ ต้องไปเด้อเสี่ยอาร์มต้องไปอะไรนะแล้วก็โอเคไม่มีปัญหาครับรับปากไว้แล้วก็ไปคือก็ครับ
อืม
เพราะว่า
แม่น
ส่วนร้านก็คือให้พี่สาวดูแลช่วยไม่มีปัญหาครับก็เลยสามารถออกมาได้
อืม
เพราะว่าผมทำงานเยอะหลายอย่างนะครับ
แม่นหลายอย่างช่วงนี้
ไหนจะวงดนตรีไหนจะอะไรด้วยนะครับ ก็จะไปนั่นไปนี่ได้ แต่ว่าถ้าถ้าปกติจะคือจะอยู่ร้านทุกวันอยู่แล้วนะครับตื่นก่อนหมู่พี่น้องไปซื้อของซื้อของนะครับ
อืม
แต่วันนี้เราก็ซื้อของเสร็จผมก็เลยเออรีบออกมานะครับเพื่อมาไลฟ์ให้องค์อิงดูนะครับ
อืม ได้ข่าวว่าไม่ได้นอนสองวันแล้ว
ก็ ดีใจ ไม่ได้นอนสองวันครับ
<chuckles>
ถ้าวันนี้ก็จะเป็นวันที่สามแต่ว่าวันที่สามนี่ถือว่าได้ได้นอนได้นอนตื่นสายนิดนึง
อา อา
ผมว่าปกติจะตื่นเที่ยงตื่นอะไรเนาะนอนตีสามตีสี่ก็เลยมาด้วยใจนะครับ มาตั้งใจจริงๆเพราะว่าถ้าปกตินี่คือคงจะไม่ได้เห็นผม
อืม
<laughs> เพราะว่างานยุ่งๆนะครับช่วงนี้ทำหลายอย่างนะครับแต่นี่ตั้งใจมา
อา ใช่ อืม
อยากมาหาน้องอยากมาหาพี่ๆทุกคนเนาะก็เลยเออโอเคมามาช่วยนะครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะได้มาดูระบบด้วย
อืม
นะครับ เกมไม่ไม่น่ามีอะไรวันนี้ไม่น่ามีอะไร
เต็มระบบ ใช่เพราะว่าอย่างเมื่อกี้เนาะพี่นนท์ก็โทรมา
แล้วก็ แมน
ว่าฝนบ่ตกเด้อยู่พุ่น
แมนแมน
แต่ว่าตอนนี้เราแวะกินข้าวอยู่แถวสังขะเนาะสุรินทร์ออกจากสุรินทร์มานิดนึง
ใช่ ก็
ก็ระหว่างทาง
บางคนยังไม่รู้ว่าไม่บางคนยังไม่รู้ว่าผมผมมาด้วย
อืม เออ
เออ มาเซอร์ไพรส์เพราะว่าหลับตลอดทางเลยบนรถ
ใช่ใช่ <laughs> แล้วก็แบบระหว่างเดินทางมานี่ฝนตกตลอดทางแต่ว่าวันนี้นี่เราเอารถตู้มาเนาะ
เออ แมนแมน
รอบที่ก็ของไม่เปียก แต่รอบที่แล้วรถกระบะมา โอ้โห พี่น้องเอ้ย
อันเนี้ย
อันเนี้ยดีที่ของบ่เปียกเพราะว่าแบบคุ้มมาอยู่นะครับ
เออ <laughs>
แต่ว่าก็มีซึมนิดหน่อย
แมนตามไปลองเป็นกำลังใจนะ
ครับ แมนครับฝากพี่น้อง
ก็วันนี้ก็ถ้าเกิดพวกผิดพลาดหรือยังไงก็
จะขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยอืม
ให้ให้กำลังใจกันอาจอาจจะไม่เกิดหรอกพี่น้องแต่ว่าพูดไว้ก่อนนะครับ
อืม
เพราะว่าเผื่อ
แมนแมนเฮาก็บ่ฮู้เนาะบางทีมันอาจจะแบบ
ใช่อาจจะเสียงเอ่ยหรืออะไรเอ่ย
อืม
ต่างๆฟ้าฝนหรือว่าฟ้าหรือว่าอะไรไฟหรืออะไรเงี้ยมันหลายอย่างเพราะว่า
อืม อย่างรอบที่แล้วน่ะไลฟ์สดอยู่ไฟตกเด้
เนี่ย เนี่ยห่วงห่วงไฟนะนี่
ไฟตกอยู่ปึ๊บปึ๊บเลย
นี่ก็ นี่ก็อีกแบบหนึ่งที่ว่าเรากลัว
แมน อืม
แต่ถ้าว่าเรามีโน้ตบุ๊กก็สามารถโอเคได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
อืม
ก็ฝากพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจนะครับขอให้ฟ้าฝนบ่ตกว่าว่านั่นขอให้มนต์อุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์เนาะโอ้โหคนชมหลายๆ
อืม แมน
ก็ให้ฝากแชร์ฝากไลค์ก็เป็นกำลังใจให้พวกผมนะครับ
อืม
เพราะว่าถามว่าที่จริงทีมไลฟ์ทีมอื่นก็มีเยอะแยะนะมีเยอะแยะแล้วก็
มีแมนครับ
professional กว่าพวกเราก็เยอะนะครับ
แมน เก่งกว่าเราตั้งเยอะ
เก่งกว่าเราเยอะนะครับ แต่ว่าพี่ๆเขาก็ถือว่าแบบอยากให้เราเนาะมาช่วยอยากให้เสี่ยอิมเสี่ยอาร์มเพราะว่าปกติเราทำเบื้องหลังกันอยู่แล้วพี่เขาก็เห็นแบบในความสำคัญนะครับแล้วก็ดีใจนะครับ
แมน ใช่ใช่ อืม
แล้วเวลาไปคือเฮฮาตลอด
อืม
นะครับ ไม่ได้เครียดตึงหรืออะไรต่างๆเนาะแต่พี่น้องก็แบบว่าฝากช่วยด้วย
อืม
กำลังใจพี่น้องพี่น้องเนาะ
อย่างรอบที่แล้วนี่คนดูไลฟ์สดนี่
ทะลุ
สี่หมื่นกว่าเด้
อ่า
ถ้าไม่หลุดก่อนผมว่าน่าจะถึงห้าหมื่น
อืม
มื้อนี้ก็เอาไหมเด้อพี่น้องครับซอยกันเบิ่งหลายๆ
อ่า
ครับผมให้ทะลุห้าหมื่นเลย
อืม
มื้อนี้นะครับผมก็เจอกันบ้านหนองคู
อืม
ตอนนี้ก็สินี่ครับเสี่ยอาร์มกำลังสิกินข้าวครับผม ไปเดี๋ยวให้เสี่ยอามกินข้าวเด้บัดนี้พี่น้อง
มา
แวะกินข้าวเช้าครับพี่น้องโอ้ย
มีต้มปลา
ช่วงนี้ก็มีแบบประกันแบบฝนฟ้าเปลี่ยนแปลงบ่อยพี่น้องก็เป็นหวัดนิดหน่อยครับผม
อืม
ก็เสียงก็สิแปลกๆจักหน่อยนะครับมื้อนี้ก็มากันสี่คนครับพี่น้อง
อืม
มีปีเตอร์โซเชียลพลขับครับแล้วก็น้องบอสนะครับน้องบอส นิ่งเป็นหลับขยับเป็นแดกครับคนนี้ <laughs> นี่ก็เสี่ยอาร์ม
พี่ก็มาไป
เออพี่ก็ว่าไป <laughs> เนี่ยครับพี่น้องโอ้แนวกินเป็นตาแซ่บ ก่อนนะ อ๋อ กะ
ร้อน
บ่มีหยังหลายครับพี่น้องคลิปนี้ก็มา ถือโอกาสถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอัปเดตนะครับผมแล้วก็ จั่งรอบที่แล้วก็ขอโทษอีหลีครับพี่น้องขอโทษหลายๆก็บ่คิดว่ามันสิเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
เพราะว่าแบบอีกอย่างหนึ่งก็บ่ค่อยได้ไลฟ์นำแล้วก็ ก็บ่คิดว่ามันสิเกิดปัญหาแบบนี้เนาะมันหลุดแบบ เน็ตอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องคนเชื่อมต่อหลายนำ
อืม
คนก็ประมาณเกือบสี่สิบคนนะครับสามสิบกว่า แล้วบัดนี้มัน มันหลายอะมันเกิดปัญหาแน่นอนจั่งรอบนี้ก็พวกผมก็เตรียมการมาอย่างดีครับก็สิพยายามให้มันผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับผม ก็บ่การันตีเนาะว่ามันสิบ่มีปัญหาเลยแต่ว่าก็สิพยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดเต็มที่ที่สุดครับพี่น้องก็เต็มที่ทุกงานครับผม
อืม
นี่กินข้าวก่อน มื้อนี้ก็เสี่ยอามมานำก็อุ่นใจ เพราะว่าครบตี้เนาะพี่น้องเนาะ ครบตี้ครบตี้ เอ้ชิมตำบักหุ่งก่อนนะ อืม แซ่บ สุดยอดครับพี่น้อง อืมของเราอีกกี่นาทีอีกกี่ชั่วโมงถึงนะ ชั่วโมงหนึ่ง ไปฮอดพุ่นก็สิประมาณ สี่โมงสี่สิบเนาะ สี่โมงสี่สิบ อืมขอบคุณครับ เฮ้ยจานโบราณด้วยนี่ สี่โมงสี่สิบแล้วก็เมื่อกี้ก็ได้คุยกับพี่นนท์แล้วก็ เริ่มไลฟ์สดประมาณสองทุ่มเวลาเดิมนะครับพี่น้องครับก็ ผู้ใดที่เห็นคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง กดไลค์คอมเมนต์ พูดคุยกันได้นะครับช่วงนี้ผมอาจจะบ่ค่อยได้ตอบเมนต์นะครับพี่น้องเพราะว่ามัน หลายๆอย่างครับพี่น้องแต่ว่าผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ขนาด Facebook ผมแบบ ยามผมโพสต์อิหยังไปเนี่ยผมบ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์ผู้ใดเลยครับ มันจั่งใดล่ะพี่น้องมันเป็นอาการเบื่อการเล่นโซเชียลแหมแบบบางทีแบบ อยากโพสต์ซื่อๆแล้วก็หายไป <laughs> นะครับพี่น้องโอ้โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้พอดีมีสายเข้านะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันบ้านหนองคูนะครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ